ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้นะครับพา นะนะนะครับและท่านผู้ชมนะครับผมมาปักเบ็ดกันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเอาเบ็ดมาทั้งหมด ห้าสิบหลังนะครับผมแล้วก็เป็นเหยื่อก็เป็นเหยื่อเขียดนะครับ แต่ตอนนี้เหยื่อเขียดของเราก็เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าตัวนะครับก็เดี๋ยว จะปักเท่าที่มีก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพอมัวตาก็จะเริ่มจับเขียดแล้วก็ปักอ่าเบ็ดส่วนที่เหลือนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็น หมายคลองนะครับเป็นคลองส่งน้ำนะครับยาว หลายกิโลมากเลยนะครับผมก็น้ำมันเที่ยวขึ้นเที่ยวลงนะครับไม่รู้ว่าปลามันจะกินเหยื่อหรือเปล่านะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะปักทั้งฝั่งซ้ายขึ้นไปก่อนนะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยว ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ ครับอันนี้จะเป็นสภาพหมายของเรานะครับผมที่ผมจะปัก เบ็ดในวันนี้นะครับผม ก็ตรงนี้นะครับเป็นสะพานข้ามคลองนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นคลองส่งน้ำนะครับผม ยาวเลยครับเดี๋ยวก็จะไล่ปัก ทั้งแถบนี้ไปนะครับผม ก็ผักก็เยอะอยู่นะครับชายตลิ่งนะครับก็ต้องเลือกจุดเอาที่ ที่มีช่องว่างที่พอลงได้นะครับผมแล้วก็ตลิ่งก็ค่อนข้างจะชันนะครับนะครับ นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะปักมุมท่อตรงนี้นะครับเป็นท่อน้ำไหลนะครับ น้ำไหลจากในหนองนะครับผมไหลออกมานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีผลงานนะครับก็จะปักฝั่งทางขวามือ <laughs> ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับผมก็เนี่ยครับผมก็เตรียมเบ็ดตรงนี้ไว้แล้วแหละคันหนึ่งตรงช่องน้ำไหลนะครับ ไม่รู้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับผมนะนะครับโอเคครับผมไปลุ้นกันครับ ไปไหนมาต่อ
ไปเอาที่สูบน้ำมา
อ๋อ
ได้ติดบางยางหรือเพิ่งปัก
เพิ่งปักเนี่ยเพิ่งมาเพิ่งมาปักเนี่ย
อ๋อ
เพิ่ง เพิ่งมาปัก
โอ้โห หัวหัวคลองยันท้ายคลองมั้งเนี่ย
หนาเบ็ดอ่ะ
เบ็ดเพียบเลยอะ
เหยื่อเหยื่อยังมีแค่สิบกว่าตัวเองเดี๋ยวต้องปักไปด้วยแล้วก็หาไปด้วยนะ
อ๋อหากบเหรอ
หาเขียดไปด้วย
เขียด
ใช่ ครับผมก็ผมเพิ่งปักเบ็ดไปเมื่อกี้นะครับ ทั้งหมดก็ สิบสี่คันนะครับผมเพราะว่าเหยื่อมีอยู่แค่นั้นนะครับผมพอปักเสร็จปุ๊บก็เลยวนมาดูนะครับเนี่ยนะครับ มีร่องรอยของการกินนะครับ แต่ไม่อยู่นะครับ นี่นะครับ เบ็ดไปติดกับผักบุ้งเลยนะครับ เสียดายครับผมเหยื่อก็ไม่มีแล้วด้วยเหยื่อหมดเกลี้ยงเลยครับไม่มีเหยื่อเปลี่ยนเลยครับต้องรอให้มืดก่อนนะครับผมถึงจะจับเขียดได้นะครับ โอ้เสียดายครับผมตรงนี้มันเป็นช่องน้ำไหลนะครับน้ำไหลออกจากนานะครับผม ก็คาดว่าน่าจะมีปลามา ดักรอกินลูกปลาแน่นอนครับ มีจริงๆนะครับผมยังไม่ถึง ประมาณสักยี่สิบนาทีได้มั้งครับยี่สิบกว่าๆนะครับผมไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับกินไปแล้วนะครับผมไม้แรกของเราแต่ไม่ได้ตัวนะครับติดผักบุ้งนะครับผมเสียดายครับนะนะครับไปครับเดี๋ยวไปลุ้นตอนประมาณสองทุ่มครับผม ผมแล้วนะครับแต้มแรกของเรามาแล้วนะครับนี่ครับผมโอ้โห เนี่ยครับไม่รู้งูอะไรครับผม ติดแล้วเนี่ยครับผม ติดผักบุ้งด้วยนะครับนี่ครับไม่รู้งูอะไรนะครับนะครับ นี่ครับหัวมอยู่นี่ครับผมนี่ เซ็งเลยครับผม เมื่อตอนเย็นนะครับตรงนี้ก็เป็นตะกรวดนะครับผม <laughs> ตัวเงินตัวทองนะครับผมมา ย้อนย้อนมาดูครับกำลังกำลังคาบเลยนะครับกำลังจะกลืนเขียดเลยพอมันเห็นผมก็มันตกใจมันก็รีบ รีบคายออกไปเลยนะครับนี่ พอตะกรวดไปปุ๊บนี่ครับงูครับผมไม่รู้งูอะไรครับผม อ้ายเซ็งเลยครับผม ครับผมก็มาดูปลาตัวแรกของเรานะครับ ก็นี่นะครับไซส์มันประมาณนี้นะครับนะนะครับมัน มันถึงได้ไม่อยู่เบ็ดนะครับผมดูมาแล้วมันกินประมาณเกือบสิบหลังแล้วนะครับผม มันไม่อยู่เลยนะครับไม่ไม่ ลอยกินแล้วก็ดิ้นสะบัดหลุดหมดเลยนะครับผมก็ว่าเอ๊ะมันเป็นเป็นเพราะอะไร แต่คือปลามันไซส์ไม่ใหญ่นะครับผมปลามันไซส์มันไซส์เล็กนะครับไซส์ป๊อกนะครับ นี่ครับไซส์เนี่ยครับ นี่ครับมันกินแล้วมันดิ้นหลุดหมดเลยครับ มีอันเนี้ยตัวนี้ที่มาทันนะครับผมนี่ครับ เนี่ยเป็นไซส์ป๊อกนะครับ ไซส์ป๊อกป๊อกนะครับผมเมื่อกี้กินเป็นสิบคันเลยนะครับไม่ ไม่ได้ตัวสักตัวนะครับผม เนี่ยครับเพิ่งจะได้นะครับ เพิ่งจะได้นะครับตัวนี้ อืมผมก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะ ทำไมมันไม่อยู่เลยดูตัวมันนะครับนะครับ ไซส์มันกระเปียกเดียวครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วนะครับก็คงจะดูเที่ยวนี้แล้วเขาคงจะเข้าบ้านแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวยังไงตอน เช้ามืดนะครับผมประมาณตีสี่เดี๋ยวค่อยออกมาดูอีกทีนึงนะครับผม กินประมาณสิบหลังนะครับผมได้แต้มแต้มเดียวนะครับ <laughs> ครับผมก็สวัสดียามเช้านะครับผมเช้ามืดนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเป็นเวลา นี่ครับผมตีสี่สี่สิบเจ็ดนาทีนะครับผมก็พานะทุกคนนะครับผมมาดูเบ็ดกันนะครับผม อ่ามาครับผม ดูคันนี้นะครับ อืม นี่ครับผมนะครับมีแต้มนะครับผม มีแต้มนะครับสำหรับเช้ามืดนี้นะครับ มีแต้มนะครับผม อืม แล้ว โอ้ เต็มคาราเบลเลยนะครับ เต็มคาราเบลเลยครับเต็มคาราเบลครับผม มาแล้วนะครับผม แต้มแรกของเรานะครับผมเช้านี้นะครับ ครับผมมาดูคันนี้กันนะครับ คันนี้ก็กินนะครับผมนะครับแต่ไม่อยู่นะครับ นี่นะครับผมเป็นไปติดกับหญ้านะครับติดกับ กอหญ้านะครับ คันนี้กินสองรอบเลยนะครับผม กินสองเที่ยวเลยนะครับผมเมื่อคืนก็กินนะครับเช้ามืดนี้ก็กินนะครับแต่ไม่ได้ตัวนะครับผมติด กอหญ้านะครับผมโอ้เสียดายครับ หลังนู้นก็กินนะครับผมไม่อยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายเฉพาะอ่าคันที่ ติดปลานะครับผม มาครับผมอีกหนึ่งแต้มนะครับมาครับ นี่นะครับผม อีกหนึ่งแต้มนะครับ แต้ม นี่นะครับ ปลาก็ ถือว่ากินดีเลยนะครับผมแต่มันไม่อยู่นะครับนะครับ เนื่องจากว่าปลาไซส์มันเล็กนะครับผมพอมันกินปุ๊บมันก็ สะบัดทั้งคืนนะครับหลุดหมดนะครับ ที่ผมดูมานะครับกินมา ห้าหกคันแล้วนะครับผมไม่อยู่นะครับ นี่ครับปลามันเป็นไซส์นี้นะครับผมเลยมัน มันดิ้นกระโดดสะบัดได้ทั้งคืนนะครับโอกาสหลุดมันสูงนะครับไม่เหมือนปลาไซส์ใหญ่ๆนะครับผมปลาไซส์ใหญ่ๆกินแล้วมันไม่ค่อยโดดนะครับมันจะดึงคันอย่างเดียว ครับผมโอเคครับมาอีกหนึ่งแต้มครับผมสำหรับเช้านี้นะครับ มาครับผม นะอีกหนึ่งผลงานนะครับ <laughs> นี่ครับผม เห็นไซส์ปลาจะเป็นลมนะครับ นี่ครับผม อื้อหือ นี่มันไปติดกับ กิ่ง ไม้ด้วยนะครับ นี่ครับผมนะโอ้โห ดิ้นนะครับผม จะหลุดหรือเปล่านะครับ ติดกิ่งไม้ครับผมเดี๋ยว อึบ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  อืม อ่าอุ๊บอุ๊บโอ้โห มาครับอีกหนึ่งแต้มนะครับผม เนี่ยนะครับผมไซส์ปลานะครับมันเป็นไซส์นี้นะครับผมมันเลย <laughs> ดิ้นหลุดนะครับผม โอ้ยเอาครับผม หมานๆครับแต้มที่สามของเรานะครับสำหรับเช้ามืดวันนี้นะครับ มาดูสรุปผลงานนะครับก็สี่แต้มนะครับผมนี่ครับ สี่ป๊อกนะครับผม ก็เบ็ดทั้งหมดยี่สิบห้าหลังนะครับผมก็พอดีเอาไปสี่สิบห้านะครับปักได้ยี่สิบห้านะครับผมไม่มีลูกเหยื่อนะครับผม ไม่มีเขียดนะครับ โอเคครับผมก็ สี่แต้มนะครับไม่แห้วนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ